นี่คือความแตกต่างของ ฝาครอบคลัตช์ครับ เวฟร้อยแล้วก็เวฟ Z ครับตัวนี้เป็นเวฟเวฟร้อยครับ นี่ครับมันจะไม่มีมือกดคลัตช์ครับ มันจะไม่มีมือกดครับ ต่างกันกับเวฟ Z ครับ นี่ครับ เวฟ Z จะมี ขากดคลัตช์ครับ ตัวกดคลัตช์ครับผมเพราะว่าเป็นคลัตช์มือครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับผม เวลากดคลัตช์มันก็นี่ครับนะครับ มันจะมีหัวเห็ดกดคลัตช์ครับนี่คือเวฟ Z ครับ ส่วนเวฟร้อยครับจะไม่มีครับผม จะไม่มีตัวกดครับเพราะเป็นคลัตช์เท้าครับไม่มีเป็นคลัตช์อัตโนมัติครับ นี่ครับข้างในก็จะไม่มีครับ จะไม่มีตัวกดคลัตช์ครับผม จะมีอยู่ตรงนี้ครับตัวนี้คือตัวกดคลัตช์เท้าครับ นี่คือความแตกต่างของ ฝาครอบคลัตช์ของเวฟ Z แล้วก็เวฟร้อยครับผม